สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้านำเคล็ดลับทำแซนด์วิชไข่ด้วยถุงพลาสติกมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมถุงพลาสติก ตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณนำไข่ต้ม สองฟองที่ปอกเปลือกแล้วใส่ลงไปในถุงพลาสติก หลังจากนั้นให้คุณใช้มือยีไข่ให้ละเอียด เมื่อไข่ละเอียดแล้วให้คุณปรุงรสด้วยพริกไทยป่น เกลือป่น และมายองเนส หลังจากนั้นให้คุณใช้มือยีๆส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว คุณก็จะได้สลัดไข่ โดยที่คุณไม่ต้องเปื้อนจานและเปื้อนมือค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้กรรไกรมาตัดตรงหัวมุมถุง ดูตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ ต่อมาให้คุณเตรียมขนมปังหนึ่งแผ่นวางลงบนเขียง และให้คุณนำสลัดไข่มาบีบลงบนขนมปังค่ะ ดิฉันใส่ต้นหอมสับนิดหน่อย ต่อมาให้คุณใช้มีดปาดสลัดไข่ให้หน้าเรียบ และให้คุณนำขนมปังอีกหนึ่งแผ่นวางทับประกบลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้มีดตัดขอบขนมปังออกให้หมดทั้งสี่ด้าน เพียงวิธีง่ายๆแค่นี้คุณก็จะได้แซนด์วิชไข่ โดยที่คุณไม่ต้องเปื้อนมือและไม่ต้องเปื้อนจานค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขและความโชคดีไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ